จากสถิติและผลงานล่าสุดของทั้งสองทีม มีแนวโน้มว่าแมนยูไนเต็ดจะเก็บชัยชนะเหนือไบรตันด้วยความน่าจะเป็น 64% อย่างไรก็ตามไบรตันมีโอกาสชนะ 29% และมีโอกาสเสมอ 7% ไบรตันชนะ 3 แพ้ 2 เสมอ 1 ใน 6 นัดหลังสุด ขณะที่แมนยูไนเต็ดชนะ 2 เสมอ 3 และแพ้ 1 ใน 6 นัดล่าสุด ปัจจุบันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่อันดับ 4 ของตารางลีก โดยมี 63 คะแนนส่วนไบรตันอยู่ที่ 8 ด้วย 52 คะแนนในแง่ของการจบสกอร์เป็นเรื่องยากที่จะคาดเดา แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเกมรุกและเกมรับที่แข็งแกร่งกว่า ดังนั้นพวกเขาอาจชนะด้วยสกอร์ 2-1 หรือ 3-1 จำนวนประตูรวมในการแข่งขันอาจสูงกว่า 2.5 เกี่ยวกับผลลัพธ์ของครึ่งเวลาและเต็มเวลา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจเป็นผู้นำในช่วงพักครึ่งและชนะการแข่งขันได้เต็มเวลา ทั้งสองทีมอาจทำคะแนนได้ในการแข่งขันสำหรับผู้ทำประตูนั้นเป็นเรื่องยากที่จะคาดเดา แต่ผู้เล่นอย่างมาร์คัส แรชฟอร์ดและแอนโทนีจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์และลินโดร ทรอสเซอร์จากไบรตันอาจทำประตูได้ในการแข่งขันโดยรวมแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมเต็งที่จะชนะเกมนี้ แต่ไบรตันมีความสามารถในการสร้างความประหลาดใจและต่อสู้ได้ดี